สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้กูสุกคนมื้อนี้พอกันตอนประมาณอ่าห้าโมงเช้าเนาะค่ะพี่น้องอัน พอดีมื้อนี้ ท่านได้ล้างหน้าล้างตาอยู่แต่เช้าเนาะค่ะเฮ็ดเวียกแล้วก็ถึงเวลาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงให้คุณสามีพอดีบ่ได้ออกไปไสหรือว่าก็บ่ได้ไปกินข้างนอก ก็เลยเฮ็ดอ่า มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเที่ยงให้เป็นไงนี่เป็น พาสต้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาสต้าซื้อมาแต่อิตาเลียนอิตาลีเนาะ พาสต้าแบบคล้ายๆอ่า ออร์แกนิกอหย่างแบบนี้นะคะพี่น้อง และ กะสิใส่อันทูน่าให้นางนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่ไอใส่พริกใส่พวกออริกาโน พวก olive oil เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่อ่า สมุนไพรสมุนไพรอหย่างทั้งหลายแลเฮาก็ใส่ใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง คืออ่า บางเทื่อนั่งก็บ่ได้กินยากเนาะค่ะพี่น้อง นั่งก็บ่ได้กินยากปานใดสำหรับอันก็ อันสิกินข้าวปุ้นเนาะอ่าพอดียายเอาข้าวปุ้นมาให้แต่งานงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวปุ้นอ่าน้ำยา น้ำยาปลาแหละเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยอันก็ลวกเส้นนะลวกเส้นให้มันสุกก่อนแล้วเราก็ ค่อยเอาทูน่าเอา herb เอาอหยังสมุนไพรลงแล้วก็ กระเทียมมาเนี่ยกระเทียมกระเทียมสดเนาะเฮาอันนั้นสับๆไปแล้ว นะคะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายๆบัดนี้ มื้อนี้ก็สิพานางเข้าไปตอนตอนบ่ายเนาะตอนแรกว่าสิไปตอนเช้าเวียกหลายบัดนี้มันก็เลยไปบ่ทันค่ะพี่น้องตอนเช้า อัน ก็เลยว่าอ่าตอนบ่ายค่อยไปพานางเข้าไปไอ้ immigration เนาะค่ะพี่น้องไอ้หม่องตรวจคนเข้าเมืองเนาะอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะเพราะว่าคันเฮามาอยู่บ้านอยู่หยังแบบนี้เนาะเฮาต้องไปรายงานโตแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่า อ่า ว่าเฮาอยู่หม่องใดอิหยังอาศัยอยู่หม่องใดแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะคันคือเป็นหยังมากก็คือว่า เออเขา ก็คือว่า เฮารายงานตัวเรียบร้อยแล้วว่าเฮามาอยู่นี่อิหยังจังซั่นจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง แต่คันเฮาไปโรงแรมอะคือว่า <coughs> โรงแรมเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง อัน ว่าเฮาไปอยู่จักคืนจักจังซั่นจังซี่โรงแรมเขาก็ส่งไป immigration ให้เรียบร้อยเนาะตรวจคนเข้าเมือง แต่คันเฮามาอยู่บ้านพักเฮาเองอยู่บ้านเฮาเองเฮาต้องไปรายงานตัวอยู่อ่าคนตรวจคนเข้าเมืองอยู่ในอ่าในตัวเมืองของที่เฮาอยู่ในจังหวัดของเฮาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็ต้มอ่าพาสต้าให้นางเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นบ่ยากดอกอันคันอันอยู่บ้านเฮานะเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอัน อันกินข้าวหรือว่ากินนั่นกินนี่แล้วก็แล้วเฮามักอยู่แล้วเนาะอาหารอีสานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้อืม อันก็คล้ายๆกับคือมื้อนี้จะ มื้อนี้ ก็อยู่เนี่ยก็บ่ได้มีหยังมากมายก็มาเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้าน อากาศก็หนาวๆแน่เนาะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะคือ <laughs> เมื่อวานตอนกลางคืนอะไปเมืองหมอลำมาที อ่าถามมันถามว่ามันหนาวคือเมืองนอกบ่มันก็บ่ได้หนาวคือเมืองนอกแต่ลมมันเย็นเนาะค่ะแบบลมเมืองไทยน่ะค่ะมันเย็นมันก็หนาวมันบ่ได้หนาวคือเมืองนอกค่ะมันหนาวแบบลมแห้งนะคะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เฮาหนาวแห้งเนาะสิถามเบิ่งหมอลำก็เลยหมอลำก็ลำซ่าซ่าก็เลยบ่ได้เบิ่งซ้ำเนาะค่ะ พอดีมันเป็นอ่าหมอลำหมอลำซิ่งเนาะเฮาบ่ได้อันจ่ายเขาบ่ได้จ่ายเขาไปเพราะว่าเขาเฮ็ดอ่าบุญคล้ายๆกับบุญแจกข้าวบุญให้อ่าคนที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาก็เลยจ้างหมอลำซิ่งมาแบบนี้เนาะค่ะ อากาศดีอยู่ค่ะพี่น้องช่วงนี้เพราะว่ามันก็อากาศหนาวๆนิดนึงคือแบบบ่ร้อนแห้งเนาะค่ะก็จะมีลมมีหยังเนาะทางศรีสะเกษบ้านเฮา ทางอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วไก่สิได้หรือยังอันจะลองซิมมันให้นางเบิ่งกัน ซิมพาสต้าให้นาง ช่วงนี้อันก็จะมา เริ่มมาอยู่บ้านละอันก็ คือกันเฮามาอยู่บ้านเฮาก็บ่มีรายได้แม่นบ่คะพี่น้อง หมายถึงบ่มีอ่าเงินเข้าแต่ละเดือนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องยังบ่ทันสุกอยู่ตรงๆนี่ อันก็เลยว่าอันกำลังคิดอยู่ว่าอันจะเฮ็ดงานอิหยัง เพื่อให้ได้เงินเข้ามาแหน่เพราะว่าเฮาก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม แต่อันคิดไว้อยู่อย่างสองอย่างที่อันจะเฮ็ดเนาะแต่ว่า อยากเฮ็ดประเภทว่าเฮาอยู่บ้านเฮาเองบ่ได้เสียค่าเช่าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้คือสามีเฮาก็นางก็สิ เตรียมตัวย้ายมาอยู่เมืองไทยล่ะคือคือคือว่า อ่าคันเฮาย้ายมาอยู่นี่เฮาก็บ่สามีบ่สามารถมีรายได้ทางพุ่นแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้อีกอย่างสามีนางก็บ่ทันเกษียณเฮาก็บ่ทันมีเงินเกษียณใช้เนาะ อันก็เลยต้องคิดว่า เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดที่อ่า จะเฮ็ดงานอะไรที่ให้เงินมันน่ะ มีเข้ามาแต่ละเดือนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันยังคิดว่า บ่แน่อันจะอัน เปิดรับสมัครทำความสะอาดอ่าหมายถึงบ่แม่นรับสมัครเปิดอ่าทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันต้องไปคิดคิดโปรเจกต์คิดว่าจะเฮ็ดอิหยังก่อนเนาะแบบนี้เนาะ แต่ทำความสะอาดน่ะอันมักอยู่แล้วนะอ่าเพราะว่ามันเป็นงานอิสระคันเฮาคันเฮาเฮ็ดเองแบบนี้เนาะค่ะเฮาก็เฮาก็รู้ว่ามันสะอาดหรือบ่สะอาดแบบนี้แล้วเฮาก็การันตีงานได้เนาะเพราะว่าอันจะคล้ายๆว่ารับเฮ็ดเองเจ้าของเนาะค่ะแบบนี้คิดเป็นรายชั่วโมงเนาะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คืออันอันแรกที่อันคิดว่าอันจะเฮ็ดนะเพราะว่า เฮ็ดแบบอิสระคันมีงานเฮาก็เฮ็ดคันบ่มีงานเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดอีกอย่างเฮาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เสียค่าเช่าเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างอ่า ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะลงไป ไปอ่าภูเก็ตกันเนาะไปเฮ็ดงานอยู่ภูเก็ต งานน่ะมันหลายอยู่แล้วเนาะอยู่ภูเก็ตเนาะค่ะพี่น้องคันเฮาเว้าภาษาเป็นแหน่น้อยๆหรือว่ารับทำความสะอาดก็ได้แบบฟรีแลนซ์อิสระแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่างานมันหลาย แต่อันเอ่อตั้งแต่เฮาลงไปอยู่ภูเก็ตนะความคิดอันก็คือว่า อีกอย่างพ่อกับแม่ก็ยังคิดฮอดพ่อกับแม่คันเฮาลงไปก็สิบ่ได้มีผู้ใดแล่น พาเราไปหาหมงหาหมอเนาะตอนนี้เพราะว่าเอื้อยก็บ่อยู่น้องก็บ่อยู่เขาก็อยู่เฮ็ดงานทางอื่นกันหมดเนาะค่ะพี่น้อง อันก็เลยคิดว่าเออยู่บ้านดีกว่านึงเฮาได้ดูแลบ้านแล้วก็คิดฮอดหมาคิดฮอดแมวนำเนาะค่ะ แล้วก็อ่าคันตาคันยายเป็นหยังมาเฮาก็ยังได้แล่น แล่นง่ายไปง่ายมาง่ายแบบนี้สะดวกสบายเพราะว่าเฮาอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็เลยแล้วก็บ่ได้เสียค่าเช่าบ้านค่ะพี่น้องเรื่องของเรื่องอันก็เลยว่าเออนี่แหละ กะ อาจจะอยู่ศรีสะเกษเฮาแล้วก็รับทำความสะอาดแต่อันคิดจะอาจจะคิดเป็นรายชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ใกล้สิได้หรือยัง เพราะว่าอัน <laughs> แท้จริงอันบ่แม่นคนขี้คร้านเนาะค่ะเวลาคือไปเฮ็ดจังไดก็ได้ที่เฮาจะอ่า มีเงินเข้ามาแล้วก็เป็นงานเป็นงานสุจริตแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็มีเงินใส่จ่ายในครัวเรือนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็คือว่าสามีบ่ทันเกษียณเฮาก็ต้องอ่าซอยๆกันไปเนาะพี่น้องอีกอย่างอันก็ยังมีแฮงทำงานอยู่ค่ะพี่น้อง ไหวคืออย่างสุขแท้ข่อยหิวข้าวแล้วเด้นี่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็อ่าให้สามีพักผ่อนน้อยๆแล้วจะไปอาบน้ำมาไปเข้าไปในเมืองกันเนาะ ไปเอ็นซิมอีกแล้วค่ะพี่น้อง มองอ่ะ immigration ตรวจคนเข้าเมือง อืมได้แล้วอืม อืมแบบ อืมเดี๋ยวเราก็สิเอาไปเทน้ำออกแล้วเอาลบมาใส่หม้อคือเก่าแล้วก็ใส่พวกน้ำมันใส่พวก herb อย่างทั้งหลายให้นางเนาะ อืมแซ่บ ต้มใส่เครื่องซื่อๆก็แซ่บค่ะพี่น้อง คืออยู่ต่างประเทศมันเป็นเมืองหนาวแม่นบ่ค่ะเราต้องเฮ็ดซอสแบบว่า อ่าซอสอ่าโบโลนาหรือว่าเป็นซอสอิหยังนำอันนี้บางเทื่อเราเฮ็ดแบบว่า ซื่อๆแบบนี้แล้วก็ใส่ herb สมุนพอกสมุนไพรอิหยังก็แซ่บแล้วเนาะ น้ำมัน olive oil แล้วอันสิเอากระเทียมใส่ กระเทียมกับพริกหน่วยหนึ่ง กระเทียมสด อยู่กันสองคนกะ อ่าง่ายๆสบายๆค่ะบ่ได้ยากบ่ได้ยากอิหยังปานใดเนาะ สามีนางกะยากแน่เป็นบางเทื่อเนาะบางเทื่อนางก็บ่ได้ยากเนาะค่ะ ทุน่าเปิดใส่ให้นางกระป๋องนึง เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันมันออกก่อนเนาะน้ำมันน้ำทุน้ำมันทูน่าอันต้องเทออกเนาะอันนี้นางก็ซื้อมาแต่อิตาลีแล้วค่ะพี่น้อง เทน้ำมันออกนะคะ เทน้ำมันออกแล้วเราก็ใส่ ทูน่าไปกระป๋องหนึ่งเลยค่ะ น้ำมันก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวจะให้มันหน้าตาตอนเสร็จกันค่ะพี่น้อง แล้วอันก็สิใส่อ่า ออริกาโน อันใส่สุอย่างล่ะที่สิเฮ็ดให้มันหอมให้มันมีกลิ่นนั่นกลิ่นนี่กลิ่นแสบกลิ่นหยังเนาะ ใส่ได้หลาย มากมากพวกสมุนไพรสมุนไพร มันเป็นพริกไทย เดี๋ยวอันจะให้เบิ่งหน้าตาตอนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เขาอนุญาตให้ก่อนนั่นแหละค่ะอันก็คิดว่าอันน่าจะเปิดอ่าเปิดเพจรับทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องในศรีสะเกษเฮานี่แหละเนาะ แต่ก็คือว่า เดี๋ยวอันจะไปคิดกันว่าอันจะเฮ็ดอ่าจังใดราคาเท่าใดหยังจังซั่นจังซี่เนาะอีกอย่างอาจจะราคาก็จะบ่ได้คิดแพงปานใดคิดธรรมดาแต่ว่า เฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดให้มัน ถ้าเฮาอยากมีลูกค้าเฮาก็ต้อง เฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันสะอาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเฮาก็จะมีลูกค้าอีกค่ะพี่น้อง คือเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ให้มันมีเงินเข้าเนาะค่ะพี่น้องเฮาจะบ่ได้ใส่ เงินเก่าว่าคันเฮาใส่เงินเก่ามันก็หมดไปเรื่อยเพราะว่าเงินเฮาก็ต้องใส่ซุมื้อเด้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่า อยู่อันอยู่เมืองไทยบ่ได้ใส่เงินบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันก็มีค่าใช้จอกค่าใช้จ่ายคือกันเด้อค่ะพี่น้อง โอ๊ยอย่างไร <laughs> เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย มาเด้อคุณสามีแล้วละเด้ออาหารเจ้า เดี๋ยวอันจะตักใส่ถ้วยนี่อันให้มึงหน้าตาน้อยๆ <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้นางกัน นี่ก็สงสัยหลายเกินไปอ่ะ อันพยายามที่จะเฮ็ดน้อยๆนั่งก็บัดนี้บางเทื่อก็ย้านนางบ่อิ่มเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดให้นางหลายๆ <laughs> ย้านแต่สามีบ่อิ่มสามีก็สิจ่มว่าฉันอ้วนก็เพราะเธอนี่แหละฉันอ้วนก็เพราะเธอนี่แหละ เฮาก็ย้านสามีเฮาบ่อิ่มเนาะ กินอิ่มนอนหลับ <laughs> อ้วนแต่ว่าพยายามออกกำลังกายเอามันก็สุขภาพดีก็โอเค ที่นางอ้วนก็เพราะว่านางหยุดบุหรี่เนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อคุณสามีเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ แซ่บๆเนี่ยเฮ็ดอาหารให้คุณสามีแค่นี้ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ไปเสิร์ฟ ขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ